คือถ้ามีอารมณ์อยากไลฟ์สด ก็ไลฟ์สดอะค่ะ นะคะ ตอนเช้า ๆ เนาะ จะได้มีความรู้สึกว่า อา นะคะ เราได้เรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ อืม เจอกับครูหลินนะคะ doctor ขวัญใจวงศ์ช่วยค่ะ ผู้สอนงานวิจัยนะคะ ให้กับนักวิจัยทุกท่านนะคะ มากกว่า ห้าสิบ คอร์สนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ต้องลองเข้าไปดูใน SkillLane นะคะ มีชื่อครูหลินเนี่ยนะคะ ในการสอนนักเขียนนักวิจัยเนี่ยเยอะมากค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการเตรียมข้อมูล Excel นะคะ เพื่อวิเคราะห์ด้วย AI ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ หัวข้อในวันนี้ต้องบอกว่าปังมาก ๆ เลยนะ นะ ในเวลาเพียง สิบห้า นาทีเนี่ยนะคะ เราจะเตรียมข้อมูล Excel เพื่อวิเคราะห์ด้วย AI ได้ยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะสาธิตให้ดูนะคะ ภายใน ระยะเวลาสั้น ๆ อย่างเงี้ย ให้พวกเราลองตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะคะว่า เอ่อ เวลาเราเก็บข้อมูลต่าง ๆ เนี่ย เรามีวิธีการเก็บนะคะ ในรูปของ Word รูปของไฟล์ Excel แล้วก็ในโปรแกรมสำเร็จรูปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส พี เอส เอส Stata พี เอส พี พี เป็นต้นเนาะ วิธีการที่ง่ายที่สุดนะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเราเนี่ยเก็บข้อมูลในไฟล์ Excel ค่ะ นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ให้ AI วิเคราะห์นะคะ ข้อมูลจากไฟล์ Excel ของเรา รวมถึงให้ทำวิจัยจากไฟล์ Excel ที่เรามีด้วยนะคะ หลายคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ครูหลินมันจะทำได้หรือเปล่านะคะ มันจะทำได้หรือนะคะ วันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่จะถึงเนี่ยนะคะ เราจะมาสอนกันเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ด้วย Excel ทีนี้เนี่ยอันดับแรกนะคะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า AI เนี่ย อายุสมองของ AI เนี่ยนะคะ มันไม่เกิน ห้า ปีอะ มันเป็นเด็กอัจฉริยะอะนะคะ เด็กอัจฉ อัจฉริยะ เพราะฉะนั้นการใช้คำสั่งเนี่ย ใช้คำสั่งให้กับเด็ก ห้า ปีนะคะ เราจะต้องใช้คำสั่งที่มันง่ายมากนะคะ ง่ายมากในการใส่ข้อมูลลงในไฟล์ Excel บางคนเนี่ยใช้คำสั่งที่มัน เอ่อ ใช้อะไรนะ คีย์ข้อมูลที่มันซับซ้อนสับสนนะคะ ซับซ้อนสับสนนี่คือยังไงคะ ก็คือว่าใส่ข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับใส่ข้อมูลใน เอส พี เอส เอส อะ ทำให้ AI มันต้องคิด สอง ชั้นน่ะค่ะ คิด สอง ชั้นนะคะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ด้วยไฟล์ Excel เนี่ย เราจะไม่ให้มันคิดหลายชั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการกันว่า เราจะใส่ข้อมูลในไฟล์ Excel ยังไง แล้วก็เชื่อได้เลยนะคะ ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ย สามารถที่จะเริ่ม เริ่มทำได้นะ เริ่มเก็บข้อมูลได้เพื่อที่จะว่า โอ้ วันที่ ยี่สิบหก เนี่ย เดี๋ยวเอาไฟล์ข้อมูลนั้นเนี่ย มาเรียนกับครูหลินดีไหม เออ นะคะ อะ เราลองมาดูนะคะ วิธีการที่เราจะใส่ข้อมูลในไฟล์ Excel เนี่ยทำยังไงนะคะ อันดับแรกเลย อันดับแรกเนี่ย ให้เราเนี่ยเข้าไปที่ไฟล์ Excel เนาะ ไฟล์ Excel ทีนี้เนี่ย ไฟล์ Excel นี้นะ ก็จะมีองค์ประกอบเป็นตาราง ถูกไหม องค์ประกอบเป็นตารางนะคะ ให้เราใส่นะคะว่าไฟล์ Excel เนี่ย คือเราทำ ทำอะไรนะคะ เก็บข้อมูลเรื่องอะไรนะคะ เช่น เราบอกว่า เก็บข้อมูลนะคะ เราบอกว่าเนี่ย อะ เราใส่ไปเลยนะคะ ถ้าเห็นในตารางนะคะ เก็บข้อมูล สมมุติเราต้องการเก็บข้อมูลระยะเวลาในการรอคอย เก็บข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับ ระยะเวลา ในการรอคอย การเข้ารับบริการนะคะ ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง <chuckles> นะคะ เช่น เข้ารับบริการที่กรมสรรพากร เข้ารับบริการที่ เข้ารับบริการที่ธนาคารนะคะ อ่า เรา เรา เราบอกนิดหนึ่งนะคะว่า เราต้องการเก็บข้อมูลเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะ หลังจากนั้นค่ะนะคะ ให้เราเนี่ยตีเส้นนิดหนึ่งนะคะ ตีเส้นนะ เส้น อ่า เป็นสีเหลืองอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตีเส้นตารางนิดหนึ่ง ใครที่เข้ามาเรียนนะคะ ให้ ให้ลองเตรียมข้อมูลแล้วก็มาทำพร้อมกันได้ค่ะ นะคะ ช่องแรกก็คือ ช่องแรกเนี่ยก็คือลำดับ ลำดับนะคะ เราจะเขียนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะ อ้าว คุณหญิงเขียนลำดับนะคะ ลำดับก็คือเหมือนกับว่าเราไปเก็บข้อมูลจากคนที่ หนึ่ง นะคะ คนที่ หนึ่ง คนที่ สอง คนที่ สาม คนที่ สี่ คนที่ ห้า คนที่ หก คนที่ เจ็ด อะ สัก สิบ คนแล้วกัน คนที่ แปด คนที่ เก้า คนที่ สิบ นะคะ อา พอเสร็จแล้วทำไงต่อ เสร็จแล้วนะคะ จำที่ครูหลินบอกได้ไหมคะว่า AI เนี่ย AI เนี่ยเป็นเด็กอัจฉริยะ เป็นเด็กอัจฉริยะที่ต้องใช้คำสั่งที่มันชัดเจนนะคะ อ่า ลำดับนะคะ สมมุติเราต้องการเก็บเรื่องเพศ อ่า เราใส่นะคะเพศ ปกติเนี่ยเวลาเราเก็บเรื่องเพศนะ เรา คือต้อง ต้องระมัดระวังมากเลยนะ นักวิจัยหลายคนเก็บข้อมูลใน Excel นะ เพศใส่ S นะ หรือว่าใส่ G อย่างเงี้ยนะคะ G นะคะ คือ คือเขียนให้มันเต็มอะ ใช้คำสั่งให้กับเด็ก ๆ เข้าใจอะ คือถ้าจะเพศแบบ gender อย่างเงี้ยนะคะ หรือเขียนภาษาไทยไปเลยเนี่ย เพศ แล้วบางคนก็ใส่เพศ หนึ่ง เอ่อ เพศ หนึ่ง เท่ากับผู้ชาย เพศ สอง เอ่อ เท่ากับผู้หญิง คือใส่ ใส่โคดอะเนาะ นะคะ หนึ่ง เท่ากับชายนะคะ ศูนย์ เท่ากับหญิง อะไรอย่างเงี้ย AI เนี่ยไม่ ไม่ต้องการความซับซ้อนถึงขนาดนั้นนะ ถ้าเราจะวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI เนี่ย เราต้องกลับไปสู่ เอ่อ พื้นฐานนะคะ การใช้คำสั่งง่าย ๆ นะคะ ที่ออกคำสั่งให้กับเด็ก เราเขียนไปเลยค่ะ เพศชาย อ่า เพศชาย เพศหญิง อ่า คนที่ สาม เพศหญิง คนที่ สี่ เพศหญิง คนที่ ห้า เพศชายนะคะ เรา เราไม่ต้องใส่โคดเหมือนกับ เอส พี เอส เอส อย่างเงี้ย อา ไม่ต้องใส่ เราใส่อย่างงี้เลยนะคะ อ่า นะคะ เนาะ เรา เราก็ใส่ไปนะ เราจะใส่ อ่า เนี่ย เก็บข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูลยังไงเนี่ย อา นะคะ อ่า อันนี้เราเก็บข้อมูลเสร็จแล้ว อ่า เพศ ต่อไปอายุ อ่า คือถ้าเราจะ ส ใช้ภาษาอังกฤษ ก็ใช้ภาษาอังกฤษให้มันเต็มคำนะ ถ้าเราจะใช้ภาษาไทย ก็ใช้ภาษาไทยให้มันเต็มคำนะคะ ในการวิเคราะห์ข้อมูลด้วย AI เนี่ย อายุนะคะ เราก็ใส่ไปเลย ยี่สิบห้า สี่สิบ นะคะ สามสิบ อย่างเงี้ย เราก็ใส่ไปเนาะ ทีนี้ความพึงพอใจ ความพึงพอใจ ทีนี้สมมุติว่าเราอยากจะวัดความพึงพอใจเนาะ ความพึงพอใจ เรามีตัววัด สอง สอง ตัว ความพึงพอใจที่เป็นคะแนน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กับความพึงพอใจที่เป็นระดับ คือเราต้องแยกกันนะ เวลาเราจะวัดอะความพึงพอใจ คือเราต้องการวัด สอง สเกลไง มาก น้อย นะคะ ปานกลาง น้อยที่สุดอะไรประมาณนี้อะค่ะ นี่ นี่คือเทคนิคในการใส่ข้อมูลในการวิเคราะห์ ด้วย AI นะคะ ที่ใช้ Excel ในการวิเคราะห์เนาะนะคะ น่าจะทำให้พวกเราเนี่ยได้ ได้เห็นทิศทางของการใช้ AI นะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย AI เนี่ยเข้ามาเยอะมากเลยอะนะคะ เข้ามาเยอะในการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ หลายคนก็บอกว่า เออ เนาะ ก่อนหน้านี้ไม่ยอมรับ แต่ตอนนี้ยอมรับแล้วนะ นะคะ คนที่มาเรียนนะคะ ถ้า เอ่อ อยากจะแบบว่า practice นะ การใช้ข้อมูล Excel ในการวิจัยเนี่ย ให้ใส่ข้อมูลอย่างนี้ แล้วเรามาทำร่วมกันในวันที่ ยี่สิบหก หน้าตาแสดงผลมันจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาแสดงผลเนี่ย ครูหลินให้ดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะคะ หน้าตาแสดงผลเนาะ สักครู่นะคะ อ่า หน้าตาแสดงผลนะคะ ถ้าเราใส่ข้อมูลดี ๆ นะคะ แล้วก็ AI วิเคราะห์เนี่ย หน้าตาแสดงผลเนี่ยมันก็จะเป็นออกมาแบบนี้เลยค่ะ ออกมาแบบนี้ค่ะ โดย โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายกับชีวิตมากมายนะ เราแค่ใส่ข้อมูลตารางให้มันถูกต้องนะคะ มันทุกสิ่งอย่าง everything เนี่ย มันก็จะวิเคราะห์ให้เราแบบนี้ได้เลย เออ น่าสนใจไหมนะคะ น่าสนใจไหม เออ ยังไงเนี่ยนะคะ ฝากกดไลก์กดแชร์ให้หน่อยเนาะนะคะ โดยเฉพาะคนที่บอกว่าอะไรนะคะ อา มัน มันได้รึนะคะ ครูหลินก็ทำให้ดูแล้วนะคะว่า มันออกมาอย่างนี้เลย ที่สำคัญก็คือว่าเราใส่ input ที่มันถูกต้อง input ที่มันถูกต้องนะคะ ใส่ input เหมือนกับออกคำสั่งให้เด็ก ห้า ขวบอะเข้าใจ มันก็จะออกผลลัพธ์มาเป็นแบบนี้นะ นะคะ โอเคนะคะ อ่า เช้าวันนี้หลายคนก็ไปทำงาน และอีกหลายคนก็ยังนอนอยู่ <chuckles> นะคะ และอีกหลายคนก็มาตื่นดูครูหลินนะคะ ยังไงก็ อ่า วันนี้เช้า ๆ วันนี้มาแบ่งปันเนาะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก ใกล้เต็มแล้วนะคะ ใกล้เต็มแล้ว สนใจก็ทักกันมาได้ทาง inbox ทางหน้าแฟนเพจนะคะ สนใจเข้าเรียนการวิเคราะห์สถิติด้วย AI นะคะ จะได้บทที่ สี่ ที่สวยงามอร่ามแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่กับเรื่องราวดีๆ สวัสดีค่ะ อือฮึ